Cat 320e-2 รถขุด 20 ตันสภาพดีส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น ที่สายก่อสร้างหรืออุตสาหกรรมไม่ควรพลาด สเปคของคันนี้จะเป็นซีรีส์ E-2 มีอาร์มเครน มีกล้องมองหลัง ปีผลิตจะเป็นปี 2017 ชั่วโมงทำงานใช้ไปแล้ว 8,636 ชั่วโมง น้ำหนักตัวรถ 20.7 ตัน วางเครื่องยนต์ Cat C6.4 กำลังเครื่องยนต์ 152.9 แรงม้า เครื่องยนต์และปั๊มไฮดรอลิกแรงสภาพดีไม่มีรั่วซึม ใช้งานได้ปกติ ลูกค้าที่สนใจจะเข้ามาทดลองเครื่องจักรกับทางบริษัทเรา บริษัท P&P ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด หลักกิโลเมตรที่ 31 เขตอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการสำหรับราคาค่าตัวของคันนี้อยู่ที่ 1,390,000 บาท เงินดาวน์ขั้นต่ำ 148,700 บาท หรือโทรติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เครื่องจักรมือ 2นำเข้าเก่านอกไว้ใจ P&P อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะครับ สวัสดีครับ